ครับ สวัสดีครับ มาเน่อ มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋น วันนี้ลาบป๋า ลาบป๋าครับ เอ้า แก๋งเห็ดถอบ
ต้ม
ต้มเห็ดถอบ น้ำพริกข่า กับนี่ ต้มหัวป๋า หางป๋า เครื่องใน ครัวใน ตับไต ครัวใน ขมปิ้ว นี่นะ อันแรกนี่ปรุงเรียบร้อยแล้ว ตี้บ่แน่เนี่ย คนบางคนเนี่ย ผมปรุงมานี่ มันอาจจะบ่เผ็ดอี้เนาะ คนมักเผ็ด ผมก็มีพริกคั่วเน่อ ใผชอบ นี่นะครับ หอม หอมเตียม เนี่ย กระเทียม นี่เนาะ ป้า เราจะขอจิ้มก่อนเด้อ ลำๆ ป๊าด สุดยอดครับ เดี๋ยวจะบอกคือผักกับมันอย่างพ่อง ผมกิ๋นวันนี้นะ ขออนุญาตใส่อันหยังก่อนเด้อ ครับ อันนี้เนี่ย ยอดกฐินนะ แต่ก่อนเซาะยากไปยากงาม ยอดกฐินนะครับเด้อ แต่ก่อนหายากนะ นี่ อะไรบ่าเดี่ยวมีปะเลอะปะเต๋อ หน้านี่แควนน้อย หาง่ายน้อย ต่อไป ผักเหียก ตาดา ผักเหียก ผักเหียก สองอย่างแล้วเด้อ กฐิน ถ้าเป๋นกฐิน ถ้าเป๋นกฐินเมียงเขาเนี่ย มันจะเป๋นหน่วยอี้ มันจะลำนะเน่อ สมัยละนี่นะ กฐินเมียงอี้มันลำนะ ถ้ากฐินนั่นมัน กฐินใหญ่ๆ เนี่ยมันจะก๋ายพันธุ์ มันบ่ลำนะ ต่อไป มะแขว่งขม ก็แบบ โอ้ บ่ใจ้กิ๋นใบนะ กิ๋นแก่นมันเน่อ มะแขว่งขม นี่ผักจ้ำ นี่ผักจ้ำ อัตตะ ผักจ้ำ นี่บ่ได้เลย ได้หมดแล้ว นี่ยอด ยอดมะม่วง ถ้ามะม่วง 3 ปี๋ยิ่งมะ มันขิวเข้าดังจวดจวดจวด เออ และแหมอย่างนี้ นี่ มะเขือแจ้ หืนบ่หืนน่ะ ผ่อเด้อ เด้อ พอดีผมกิ๋นแล้ว แต่มาเสริมแหมหน้อยนึ่ง ผมหันมันยอดมันโป่งขึ้นมาน่ะ นี่ก็คือผักปูหญ้า มันก็ขิวหมดนะครับเด้อ ลองไปจามมาลอเด้อ หลายอย่างนะครับ ตี้บ่ได้เอามานะ เพราะว่ามันฝนตกตะกี้นะ เอ้า ลองจามผ่อสักกำเนาะ ผมจะเอาผักจ้ำเนี่ย นี่ นี่นะ เหมาะ สมุนไพร ก็มะเขือแจ้ <coughs> เอ้า มะเขือแจ้ใส่กับแก่นเด้อ ดอก มันใส่เผ็ดแก พริกแดงหยอกเข้าไปเนาะ มันหอมจังเนี่ยเนาะ เนาะ ถ้ามันบ่ขม ใส่มะแขว้งขมเข้าไปนะเนาะ สุดยอด ของกิ๋นบ้านเฮานะครับ มันง่ายอะ ลดความดัน เบาหวาน เล่นหอมเตียมมาหน่อยนึ่ง เอ้า มากิ๋นข้าวด้วยกั๋น โอ้โห เดี๋ยว แก๋งเห็ดถอบมันจะเคิ่น หยอกแก๋งเห็ดถอบก่อน ใส่ยอดใบมะเมามันถึงส้มจะลำเลยนะ นี่ ต้มเห็ดถอบ ใส่เกลือเหีย นั่นแหละมะ จะมีข่า สุดยอด เดี๋ยวขออนุญาตเนอะ เดี๋ยวไอ้แหงนก่อน บอกวันนี้บ่ฮู้อะหยังเลยเนาะ อาหารแต่ละอย่างสุดยอดมากนะ ผักไม้ใส่เกลือเอาต๋ามหมู่บ้านเนี่ย เอามาอีกก่อนเน้อครับ เอา กิ๋นหอมตำม่วนด้วยกั๋นเน้อครับ สวัสดีครับ